สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่เคารพทุกท่านนะคะ วันนี้ป้าแมวพามาชมบอนสีสวยๆของป้าแมวนะคะ เอฟ ซี ชอบบอนสี สวยๆกระถางไหนโทร add ไลน์หาป้าแมวได้นะคะ นี่นะคะป้าแมวพาชมเนาะนี่นะคะ มีบอนสีสวยๆหลากหลายสายพันธุ์นะคะ เอฟ ซี นะคะด่างๆสวยๆเลยนะคะ ค่ะวันนี้ป้าแมว จัดส่งฟรีนะคะ เอฟ ซี จัดส่งฟรีเลยนะคะ ไม่ต้องเสียค่าส่งนะคะป้าแมวจัดส่งให้ฟรีค่ะ ค่ะ โทร add ไลน์หาป้าแมวนะคะ เดี๋ยวป้าแมวมาเริ่มที่บอนด่างสวยๆก่อนนะคะ เอฟ ซี ตรงหน้าป้าแมวเนี่ยเป็นจันประกายดาวนะคะ เดี๋ยวป้าแมวพาไปดูต้นแม่ที่ป้าแมวเลี้ยงมาที่ยังที่ด่างแบบเนี้ย แบบนี้นะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวป้าแมวพาไปดูของป้าแมวก่อนนะ นี่นะคะ เป็นจันประกายดาวนะคะ เอฟ ซี ที่เลี้ยงมาเนี่ยค่ะใบใบแรกๆเขาเห็นไหมคะ เอฟ ซี ใบแรกๆเขาเขาก็จะผลัดใบเปลี่ยนใบด่างมาเรื่อยๆนะคะนี่เนาะ เปลี่ยนใบด่างไปเรื่อยๆเลยค่ะ ดูต้นนี้นะคะ เอฟ ซี เนี่ยสวยมาก นี่นะคะเขาจะสลับใบเปลี่ยนไปอย่างเงี้ยค่ะ หรือ เอฟ ซี ใบล่างๆอย่างเงี้ยตัดทิ้งบ้างก็ได้นะคะ แต่ป้าแมวไม่ได้ตัดทิ้งนะ แบบนี้คือป้าแมวเอาไปตาก แล้วก็เอาไป ทำเป็นว่านเสน่ห์จันทร์นะคะ ค่ะป้าแมวมาเริ่มที่เสน่ห์จันทร์ขาวก่อนนะคะเสน่ห์จันทร์ขาวเนี่ยทำยากมากนะคะ เอฟ ซี ยากมากกว่าจะติดแล้วก็กว่าจะได้เป็นต้นขนาดนี้เนาะนี่นะคะ เอฟ ซี เสน่ห์ จันทร์ขาวนะคะ เหมาะทุกบ้านนะคะเลี้ยงเสน่ห์จันทร์ขาวไว้เป็นบอนสีมงคลไม่ว่าเสน่ห์จันทร์อะไรนะคะ เอฟ ซี เลี้ยงให้ครบทุกเสน่ห์จันทร์เลยเนาะสวยมากค่ะเสน่ห์จันทร์ขาวเนี่ย คนวันจันทร์อ่ะ ยิ่งเลี้ยงแล้ว ยิ่งยิ่งดีมากนะคะเสน่ห์จันทร์ขาวนะคะ คู่กับวันจันทร์นะ นี่นะคะอ่าเสน่ห์จันทร์ขาวนี่ป้าแมวขออยู่ที่ สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ เอฟ ซี ส่งให้ฟรีนะสองร้อยห้าสิบบาทค่ะเสน่ห์จันทร์ขาวนะคะ มีสองต้นค่ะ ต่อมาอันนี้เป็นเสน่ห์จันทร์เงินค่ะเสน่ห์จันทร์เงินนะคะ เอฟ ซี เสน่ห์จันทร์เงิน เอาไปหนึ่งร้อยบาทนะคะส่งให้ฟรีค่ะต้นเดียวป้าแมวก็ส่งนะ ค่ะมาด้านนี้นะคะเสน่ห์จันทร์ประกายดาวค่ะ เอฟ ซี เสน่ห์จันทร์ประกายดาว เอฟ ซี ไปเปลี่ยนเป็นอันนี้ป้าแมวไม่ได้อัพกระถางนะคะถ้าอัพกระถางหกนิ้วหรือแปดนิ้วอ่ะเขาจะใหญ่นะคะนี่นะ เสน่ห์จันทร์ประกายดาวอันนี้ป้าแมวขายให้ หนึ่งร้อยบาทนะคะ เอฟ ซี หนึ่งร้อยบาทนะคะ มาด้านนี้ไซส์ใหญ่มาหน่อยนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะป้าแมวยังไม่ได้ส่งเสน่ห์จันทร์ประกายดาวให้คุณแตงอ่อนนะคะอีกต้นหนึ่งเนาะยังอยู่นะคะป้าแมวเก็บไว้ให้นะไม่ใช่สองต้นนี้นะคะ นี่นะ อันนี้ป้าแมวขายให้ ร้อยห้าสิบบาทนะคะ เอฟ ซี ร้อยห้าสิบบาทนะคะมีสองกระถางค่ะ ร้อยห้าสิบบาทนะคะมีไซส์ใหญ่มาหน่อยนะ ต้นนี้เขาเรียกว่า อ่าเพชรเจ็ดสีนะคะ เพชรเจ็ดสีนะคะสำหรับบอนด่างนะเพชรเจ็ดสีต้นนี้ยังไม่มีลูกนะคะ อันนี้ป้าแมวเลี้ยงมาตั้งแต่ใบเขาเขียวแบบนี้เลยค่ะ เอฟ ซี เห็นนะคะ ก็เริ่มด่างมาแบบนี้นะคะเขาก็ขึ้นมาด่างนะคะนี่เพชรเจ็ดสี อันนี้เอามาให้ เอฟ ซี ดูนะคะ เลี้ยงจากไม่ด่างมาเลย ต่อมาเป็นกวักโพด่างค่ะ เอฟ ซี กวักโพด่างเขาไม่ได้อยู่แค่นี้นะคะ บางใบอ่ะเขาจะด่างเหลืองหมดทั้งใบเลยนะคะ บางบางใบเขาก็จะด่างฮาร์ฟครึ่งมาครึ่งมาเหลืองครึ่งเขียวครึ่งนะคะ อันนี้ป้าแมวเคยเห็นมาแล้วนะ อันนี้เดี๋ยวเขาแก่ตัวลงไปหรือโตมากกว่านี้อีกเขาก็จะผัดใบเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ บางต้นก็จะด่างแบบเผือกไปเลยนะคะ เผือกเหลืองเลย อันนี้เป็นสัตว์จริงค่ะ เอฟ ซี นี่นะคะป้าแมวขายให้อยู่ที่ เอาไปกระถางละ เท่าไหร่ดีเนี่ยมันด่างสวยมากนะคะ เอฟ ซี เนี่ยนะคะ ขอกระถางละ สองร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะ เอฟ ซี สองร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะ กวักโพด่างนะ สองร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะ ส่งให้ฟรีค่ะนี่นะคะ สองร้อยเจ็ดสิบบาทค่ะ มีมาสี่กระถางนะคะ กวักโพด่างหายากมากนะคะ เอฟ ซี ไม่มีแล้วนะ มาด้านนี้ค่ะ ช้างด่างเหลืองนะคะ เอฟ ซี ช้างด่างเหลืองสวยมากค่ะ มีมาสามกระถางนะคะ สามกระถางเนาะนี่นะคะ ด่างเหลืองสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ช้างด่างเหลืองป้าแมวขอกระถางละร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะ เอฟ ซี ร้อยเจ็ดสิบบาทค่ะ มีสามกระถางค่ะ ค่ะกระถางนี้ก่อนนะคะ เอฟ ซี กระถางนี้เป็นไก่อำพันนะคะ ในกระถางนี้มีสองต้นค่ะ เอาไปร้อยห้าสิบบาทนะคะ จัดส่งให้ฟรีค่ะ ต่อมาด้านนี้นะคะทรัพย์เศรษฐีนะคะ นี่เป็นไม้ที่สร้างหัวแล้วเนาะนี่ตัดออกนะคะ เหลือใบขัดสีขัดแบบนี้เลยนะคะ นะเอาไปกระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะ พญาพันวังค่ะ พญาพันวังนะคะ ไปหนึ่งร้อยบาทค่ะ มีกระถางเดียวค่ะไซส์ใหญ่ค่ะ อันนี้นะไซส์ใหญ่แล้วค่ะ นี่นะคะ ใบใบใหญ่เบ้อเร่อเลยพญาพันวัง ต่อมาเป็นชายชนนะคะ เอฟ ซี ชายชนของป้าแมวเนี่ยลงหัวหมดแล้วนะเนี่ยนะคะ ใบไม่สวยบ้างอะไรบ้างคือเขายุบตัวแล้วนะคะป้าแมวขายให้กระถางละร้อยห้าสิบบาทนะคะ นี่นะคะ ชายชนนะ ร้อยห้าสิบบาทส่งให้ฟรีค่ะ ร้อยห้าสิบบาททุกกระถางนะคะ มีอยู่สี่กระถางนะคะ ชายชนค่ะ จัดส่งให้ฟรีนะคะ อันนี้ใบแบบนี้ไม่สวยก็ไม่เป็นไรนะคะ เอฟ ซี หลอดใหม่เข้ามาแล้วนะคะนี่นะ ให้เขาเลี้ยงหลอดใหม่หน่อยเด็ดทิ้งไปเลยค่ะ ไม่เป็นไรเพราะว่ามีพี่เลี้ยงอยู่เนี่ยนี่นะคะ ตัดทิ้งไปเลย เพราะมันมันเขาบอนมัน มันลงหัวแล้วพอเริ่มหัวมันจะใหญ่ขึ้นแล้วตอนนี้ใบก็เริ่มยุบตัวลงนะคะ เอฟ ซี นะมีมีทั้งหมดให้ห้าห้ากระถางนะคะ ร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีค่ะ ต้นนี้นะคะ ต้นนี้เป็นเจ้าปอแก้วนะคะ เจ้าปอแก้วเปิดด่างมาแบบนี้เลยนะคะ หลอดใหม่มาก็ด่างด่างแล้วนะคะ เอฟ ซี เจ้าปอแก้วนะ ร้อยห้าสิบบาทเท่ากันนะคะ มาด้านนี้ค่ะเบญจรงค์น้ำทองค่ะเบญจรงค์น้ำทองนะคะ ด่างสวยค่ะเอาไปหนึ่งร้อยบาทค่ะ เสือพานนะคะ เป็นฟอร์มกอในกระถางมีสามต้นนะคะ เสือพานนี่น่าจะเป็นทหารพานมากกว่านะคะเนี่ยนะแต่สวยมากนะคะ ในกระถางมีสามต้นนะคะร้อยห้าสิบบาทเท่ากันค่ะ เป็นฟอร์มกอเลยนะคะ ในกระถางมีสามต้นมีสองกระถางค่ะ ต่อมาด้านนี้ค่ะ เท้าจันทชนนะคะ เป็นบอนป้ายอีกต้นหนึ่งนะคะ เป็นบอนป้ายนะคะ เอฟ ซี เนี่ยนะดอดใหม่มาป้ายหมดเลยนะคะ มีทั้งหมดสองกระถางนะคะ เท้าจันทชนค่ะ เอาไปกระถางละร้อยห้าสิบบาทนะคะ ในกระถางนี้มีสองต้นนะคะ เอฟ ซี สองต้นนะคะ เท้าจันทชนนะกระถางละสองต้นนะคะร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต่อมาเป็นหนุมานออกศึกค่ะ ในกระถางนี้มีสองต้นเท่ากันนะคะ กระถางละสองต้นนะหนุมานออกศึกค่ะร้อยห้าสิบบาทเท่ากันค่ะ มีสองกระถางค่ะ ต่อมาด้านนี้ค่ะ เทราปตีค่ะ เป็นบอนเก่าอีกต้นหนึ่งสวยนะคะ เทนาปตีหน้านี้นะ เทราปตีค่ะร้อยห้าสิบบาทเท่ากันค่ะ มาด้านนี้ค่ะไก่นะคะอันนี้เป็นไก่ ไก่มเหสวนค่ะ เอฟ ซี ในกระถางนี้มีสองต้นนะคะ เป็นไม้ที่มีหัวแล้วนะนี่นะ นี่ขนาดลูกเขาออกมานะคะ ลูกออกมาก็กัดสีสวยแล้วนะคะ ไก่นะคะ เนี่ยสวยมากค่ะ เอาไปร้อยห้าสิบบาทนะคะ ไก่มเหสวนค่ะ สวยมากค่ะ ไก่มเหสวน พรมฤาษีของป้าแมวนะคะ พรมฤาษีเนี่ยเขาจะก้านจะแดงแบบนี้เลยนะคะ เอฟ ซี ก้านจะแดงนะคะ มีอยู่สองกระถางนะคะ กระถางละร้อยห้าสิบบาทค่ะ พรมฤาษีนะคะ เป็นบอนป้ายอีกต้นหนึ่งนะคะ สวยมากนะคะ กระถางนี้ได้ไปสองต้นนะ เป็นเป็นไม้ที่เขาแตกเขาจะแตกหน่อแตกกอออกมาเยอะนะคะร้อยห้าสิบบาทจ้ะส่งให้ฟรีนะคะ มีสองกระถางค่ะ ต่อมาเป็นพญาขอมดำค่ะ ในกระถางนี้มีสองต้นค่ะ เอาไปร้อยห้าสิบบาทเท่ากันค่ะ นี่มานี่เลยค่ะ เอฟ ซี เป็นบอนป้ายนะคะ เปิดเปิดด่างมานะคะ หลอดใหม่ก็ด่างมาแล้วนะคะ คุณหญิงนะคะ เอ๊ะขอโทษค่ะ เจ้าสาวค่ะ เจ้าสาวเนาะร้อยห้าสิบบาทเท่ากันนะคะ ส่งจัดส่งให้ฟรีค่ะ เอฟ ซี ต้นนี้พญากำพุทธนะคะร้อยห้าสิบบาทค่ะ เป็นบอนอีกด่างสวยอีกต้นหนึ่งแต่ก่อนป้าแมวซื้อมาต้นขนาดเนี้ยสี่พันกว่าบาทเนาะ ตอนนี้จับต้องได้นะคะ มาด้านนี้ค่ะ เทพเทวฤทธิ์นะคะ ใช่ไหม เดี๋ยวป้าแมวดูชื่อก่อนนะ ขอโทษค่ะ เทพเทวานะคะ เอฟ ซี เทพเทวานะคะ เทพเทวา เทพเทวฤทธิ์เขาจะป้ายเขียวเนาะ เทพเทวานะคะ เทพเทวา เทพเทวา สวยเหมือนเหมือนกับคล้ายๆชายชนนะ แต่ว่าเขาแตกต่างกันนู่นนะคะ ชายชนจะเป็นแบบนู้น เทพเทวานะคะ เอกลักษณ์ของเขาจะสวยมาก เป็นบอนด่างอีกอีกต้นหนึ่งนะคะ เอาไปกระถางละร้อยห้าสิบบาทเท่ากันค่ะ มีสองกระถางนะคะ เอฟ ซี สองกระถางค่ะ ราชินีเงินแสนค่ะ นี่นะคะ ราชินีเงินแสนก็ไปร้อยห้าสิบบาท ต้นนี้ มหาเศรษฐีนะคะ มหาเศรษฐีเป็นบอนด่างต้นนึงนะคะนี่นะใบนี้ด่างเหลืองออกมาเลยนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะกลางใบมาแล้วนะนี่นะป้าแมวคลี่ใบให้ดูนะคะ มหาเศรษฐีนะคะไปร้อยห้าสิบบาทเท่ากันจ้ะ อ่ะสงไขยนะคะ เอฟ ซี อ่ะสงไขย ต้นนี้ไซส์แม่พันธุ์เลยนะร้อยห้าสิบบาทค่ะ หัวใจมังกรค่ะมีอยู่กระถางเดียวนะคะในกระถางนี้มีสองต้นค่ะร้อยห้าสิบบาทค่ะหัวใจมังกร ด้านนี้เป็นหงดารุณนะคะ เอฟ ซี หงดารุณนี่นะคะใบเขาจะสวยมากนะคะต้นนี้ นี่เป็นไซส์แม่พันธุ์นะคะได้ไปสองต้นนะคะใช่ไหมเนี่ย สองสองต้นหรือ นี่นะสองต้นหรือเปล่าไม่แน่ใจมันเป็นหัวเป็นต้นใหญ่ ร้อยห้าสิบบาทนะคะต้นนี้นะร้อยห้าสิบบาทจ้ะ แล้วมากระถางนี้ค่ะ กระถางนี้สวยมากกระถางนี้ได้ไปสองต้นนะคะนี่นะหงดารุณค่ะเอาไปร้อยห้าสิบบาทเท่ากันจ้ะ มาต้นนี้เป็นบอนด่างต้นหนึ่งค่ะ เอฟ ซี นี่ด่างสวยหลอดใหม่ก็มาเปิดเปิดมาด่างแล้วนะนี่นะคะ ย้อนมาต้นนี้ก่อนค่ะต้นนี้ถ้าไม่ใช่สมบัติสยามก็เป็นมหาเศรษฐีนะคะป้าแมวถ้าเกิดป้าแมวพูดชื่อผิดก็ต้องขออภัยเนาะนานๆทีได้มาทีละต้นนะคะถ้าถ้าชื่อผิดก็ต้องขอโทษนะนี่นะคะ เอฟ ซี ค่ะต้นนี้ศิลานักปราชญ์นะคะ เอฟ ซี เปิดด่างมาสวยมากนะคะนี่นะหลอดใหม่มาก็ด่างสวยนะคะไปร้อยห้าสิบบาทนะคะศิลานักปราชญ์ค่ะ ต้นนี้พระแม่อุมานะคะพระแม่อุมาเนี่ยเวลาใบเขาจะใหญ่เขาจะดำเงาสวยมากเลยนะคะมีมาแบ่งปันสามกระถางนะคะป้าแมวอ่ะ เอาไปร้อยห้าสิบบาทเท่ากันค่ะ ต้นนี้พญา อะไรนะเดี๋ยวก่อน พญาหงส์ใช่ไหมเดี๋ยวดูชื่อก่อนเดี๋ยวจะพูดชื่อผิดอีก อ่ะต้นนี้ก่อนค่ะซับพนมนะคะซับพนมซับพนมอ่ะเวลาโตมาเขาจะสวยมากนะคะ เอฟ ซี เป็นได้เป็นฟอร์มกอไปเลยนะคะซับพนมนะคะฟอร์มกอละร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต้นนี้ชื่อปีกหงส์นะคะไซส์ใหญ่แบบนี้เลยนะคะ เอฟ ซี ร้อยห้าสิบบาทค่ะ นี่นะคะเป็นบอนสีสวยๆของป้าแมวนะคะ เอฟ ซี ชอบบอนสีกระถางไหน ชื่ออะไรบ้างนะคะ เอฟ ซี เนาะ โทร add ไลน์หาป้าแมวนะคะวันนี้จัดส่งให้ เอฟ ซี ส่งจัดส่งฟรีค่ะ นี่นะคะโทรหาป้าแมวนะคะ สวยๆทุกต้นจ้ะ วันนี้ขอขอบคุณทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ